สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกินอะไรนะครับ วันนี้มาดูการไถนาของเจ้า LC7 วันนี้มาดูการไถ ผ่ากลางนะครับ จากที่นายังไม่ได้ ไถ เปรครับ มาดูครับ มาดูของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะมีการ ไถแบบไหนครับตอนนี้ อันนี้ดิน น้ำปนทรายครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะอันตรายไม่ใช่เบานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การไถนาครับ อันนี้ไถ แบบผ่ากลางครับ ของแต่ละ ท่านครับว่า จะลงมือการไถแบบไหนครับ ก็การไถก็มีหลายอย่างครับ แล้วแต่ ท่านไหนจะมีประสบการณ์แบบไหนครับ ส่วนเจ้า LC7 คันนี้ก็ จะมา ในแนวลายนี้มากกว่านะครับ ก็มาติดตามชมยาวๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับ จากจิ้นลายแนวครับ ซึ่งเป็นช่องบ้านนอกบ้านนาครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ มาชมกันต่อแล้วครับ สำหรับ ไถนาแบบ ดินน้ำ แฉะๆครับ ดูแล้วเพลินตาครับ โอ้ ดู โอ้ฟีดเลย มาดูการไถแบบสวยงามครับ <coughs> ซึ่งตั้งพานได้ สวยงามทีเดียวครับ ดูครับดินจะนอน ไปแบบเพลินตาครับพรืดเลยครับ สำหรับ เจ้า LC7 คันนี้ครับ การไถก็มีหลายอย่างครับ แล้วแต่ นะครับ ดิน อุ้มน้ำครับจะประมาณนี้ อันนี้เป็นแค่นี้เป็นดีไซน์ครับ ข้างบนแข็งครับ ข้างล่างอ่อนนะครับผม ซึ่ง ประมาทไม่ได้ทีเดียวนะครับ ห้ามกระพริบตาเลยนะครับ พริบตานี่เป็นเรื่องนะครับ มือใหม่นี่ครับ เสร็จทุกรายนะครับถ้ามือใหม่ครับ รีบเลยครับ นี่เป็นนาที่ดันนะครับ ดันคันแทนาแบบใหญ่มากนะครับ ดูครับ ก็ไถได้งี้ก็ อู้ แน่นอนมากครับ สำหรับเจ้า L47 ถ้ามือใหม่นี่ไม่กล้ามาไถให้นะครับนี่ อันตรายนะครับ นี่ ประสบการณ์สูงครับ ไถดูอะ สวยงามทีเดียวนะครับ แจ๋วเลยนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูการไถนาแบบน้ำครับ ดินอุ้มน้ำครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นดินทรายนะครับ บางที่ก็เป็นดินเหนียวครับ บางทีก็ดินเหลืองเลยครับ อันนี้ดินปนทราย ย้ำนะครับ ข้างบนมันจะแข็ง ข้างใต้กว่านี้มันจะนุ่มครับ ต้องอย่ากระพริบตานะครับ เอาเรื่องทุกวินาทีนะครับ การไม่คาดฝันนะครับ ถ้าไม่ชำนาญนี่เอาไม่ได้นะครับ ติดยากนะครับ คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ก็มาดูการไถสวยงามครับผม นาก็เป็นนาดันนะครับ หน้าดินเนี่ยถูกดันไปโปะคันแทนาหมดแล้วนะครับ ก็เหลือก็ ดินแข็งก็จะหมดครับ เหลือจะกรอบนอกนุ่มในครับ ซึ่งทางนี้ก็ไถเราะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้ำนะครับ อันตรายเป็นอย่างมากเลย มันจะดูดน้ำครับ ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยครับ ทางนี้เสร็จแล้ว ทางนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่ ถ้ามือใหม่นี่เจออย่างนี้ร้องเลยนะครับ ดีไม่ดีไม่กล้ามาไถนะครับนี่ มาดู ซึ่งเป็นน้ำดันเลยนะครับ อันตรายเป็นอย่างมากนะครับ นี่มันต้องยกผลาญแบบให้ได้ระดับทีเดียวนะครับ ไม่งั้นถ้าเข้าลึกกว่านี้มีสิทธิ์ไม่รอดนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ โอ้ สวยงามนะครับ ดูแล้วเพลินตาครับ ถ้าตั้งผลาญได้อะไรได้หมดนี่ มันจะสดชื่นครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ดูว่า โอ้ สวยงาม เพลินตามากเลยครับ แจ๋ว